ครับ สวัสดีครับ Now I Care Review for all to you คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำเปรียบเทียบนะครับโปรเจคเตอร์ สอง ตัวก็คือ Yersida P ทู HD Mini Projector แล้วก็ XGODY Gimbal เอ็ม วัน นะซึ่งสองตัวนี้นะครับจะเป็นความละเอียด HD แท้ทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่าตัว Yersida P ทู จะรองรับแค่ Plug-in เป็น HDMI Plug-in เท่านั้น จะไม่สามารถที่จะทำการ Miracast นะหรือว่าสะท้อนหน้าจอได้นะครับ ส่วน XGODY Gimbal เอ็ม วัน ทำได้เกือบทุกอย่างนะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้มันจะมีหลายฟังก์ชันเหมือนกันนะยกเว้น Android ในตัวไม่มีนะ ขอย้อนกลับมาให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับกับตัว FY สามร้อย Wi-Fi แล้วก็ Yersida P ทู นะครับ ซึ่งตัว FY สามร้อย Wi-Fi เนี่ยมันจะไม่ใช่ HD แท้นะ ส่วนภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น Yersida P ทู นะครับ HD ที่เป็น Native แท้นะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ ส่วนตัว FY สามร้อย Wi-Fi ที่ผมปิดหน้าเลนส์ไว้อยู่ตอนนี้ มันจะเป็นแค่ หกร้อย พี นะ จะความละเอียดไม่ถึง HD นะครับ มันจะความละเอียดแค่ หนึ่งศูนย์สองสี่คูณหกร้อย พี เท่านั้นนะ ความละเอียดของภาพก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็ให้ดูนะครับ เป็นการย้อนคลิปให้ดูนะครับว่าความแตกต่างของคุณภาพของภาพที่เป็น HD แท้ๆนะ ของตัว Yersida P ทู กับตัว FY สามร้อย นะครับ ที่อยู่ด้านขวามือที่เป็นเพียงแค่ หกร้อย พี นะ ไม่ใช่ HD แท้นะครับ ความแตกต่างจะแตกต่างกันมากๆนะ แล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะครับจะเป็น DC นะครับ DC Plug-in นะ จะใช้ไฟเป็นไฟที่เป็น DC นะครับของตัว Yersida P ทู ยี่สิบสอง โวลต์นะ DC นะครับตัว FY สามร้อย จะใช้ไฟ สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ แล้วก็เลือกเลือกกล่องหน่อยนะครับ การใช้กล่องเนี่ยมันจะเลือกกล่อง Android ที่เสียบเข้าไปนะครับ HDMI in ไม่สามารถที่จะใช้กล่องที่จะเป็นสเปคสูงๆนะครับ เสียบเข้าไปได้นะครับ ตัว HDMI มันจะทำการถีบสัญญาณออกนะ เลยจำเป็นต้องใช้คุณภาพที่กล่อง Android ที่คุณภาพ ต่ำนะครับ ก็คือคุณภาพไม่ค่อยสูงมากนะครับ หรือว่าสเปคไม่ค่อยแรงมากเนี่ยจะสามารถใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นเอาเอาบูลุงบูเลมาเสียบบางทีอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ หรือว่ากล่อง Android บางกล่องเนี่ยเอามาเสียบอาจจะมีการถีบสัญญาณออกไปนะครับ ภาพที่เห็นตอนนี้จะเป็น FY สามร้อย Wi-Fi นะครับ ที่ความละเอียด หนึ่งศูนย์สองสี่คูณหกร้อย พี นะ ตัวนี้ display ภายในจะไม่ใช่ HD นะครับ แล้วก็แสงนะครับจะมีความ drop นะ drop กว่าที่ตาเห็นนะครับประมาณหนึ่งนะ ทดสอบไฟนะครับระหว่างตัว FY สามร้อย แล้วก็ Yersida P ทู Mini HD Projector นะแบบ Plug-in นะครับ ส่วนตัว XGODY Gimbal เอ็ม วัน ก็จะเป็นแบบ Mirrorcast นะ ก็เดี๋ยวขอล็อกแสงก่อนนะครับ อ่ะ ล็อกแสงแล้วนะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็น Native HD ทั้งคู่นะ เป็น Native HD ทั้งคู่นะครับ รายละเอียดนะครับ
ซึ่งที่ผมเคยเล่าไปนะครับคลิปที่แล้วนะว่าตัว HY สามร้อย เนี่ย อตอนนี้จะมีตัวโคลนนะครับ ซึ่ง แอล ซี ดี Display นะครับภายในนะจะไม่ใช่ Native เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ บางตัวนะที่เป็นตัวโคลนนะครับ
อาจจะมีแค่เพียงสีสันนะครับ หรือว่าความโดดเด่นของตัว contrast เท่านั้นเองนะครับ ที่แตกต่างกัน นะครับ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีเก่ากับเทคโนโลยีใหม่ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ keystore นะ ตัว XGODY Gimbal เอ็ม วัน นะครับ ส่วน Yersida P ทู ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีแบบเก่านะ การทำ keystore จำเป็นที่จะต้องใช้กระจกภายในนะครับ ก็คือปรับระนาบแบบ keystore ซึ่งปรับไม่ได้เยอะนะ มันจะไม่เหมือนตัว XGODY Gimbal เอ็ม วัน นะครับ จะเป็นดิจิตอลแบบคางหมูนะ แต่ว่าก็ปรับไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แนะนำให้วิธีฉายนะครับ ให้ดีที่สุดก็คือให้วางขนานนะครับ หรือว่าระนาบกับจอนะ จะดีที่สุดนะครับ คุณภาพของภาพนะครับ จะประมาณนี้นะ ส่วนเสียงผมว่าพอๆกันนะ เรื่องเสียงผมว่าพอๆกันเลยนะครับ แล้วก็ความคมชัดแล้วก็รายละเอียดนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เรื่อง contrast เท่านั้นเองนะ ทั้งสองตัว ก็ถือว่าเป็น plug-in projector นะครับ ที่ ผมว่าใช้งานได้นะ ในราคาถูกๆนะ ก็ถ้าได้ในราคาประมาณ ห้าร้อย ไม่เกิน หกร้อย ก็ถือว่าจะดีมากเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าโปรเจคเตอร์ราคาถูกๆ คุณภาพดีชัดๆแบบเนี้ย เราจะหาไม่ค่อยได้ง่ายๆนะ เราจะหาได้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนมากก็จะเจอตัวสเปคปลอมนะ ที่บอกว่าเป็น HD แต่ว่าจริงๆแค่แค่ประมาณ หกร้อยสี่สิบ พี สี่ร้อยแปดสิบ พี หรือไม่ก็ สามร้อยหกสิบ พี นะครับ ไม่คมชัดเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Native เจ็ดร้อยสิบ พี นะครับ แท้ๆเลยนะ จะสังเกตดูได้เลยนะครับ ความคมชัดของภาพนะครับ ทั้งคู่นะ สำหรับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ Yersida P ทู แล้วก็ XGODY Gimbal เอ็ม วัน นะครับ จะเป็น Plug-in Projector นะ ซึ่งตัว Yersida P ทู นะครับ จะเล่น ยู เอส บี แบบไฟล์ ยู เอส บี แบบไฟล์นะครับ แล้วก็ใช้ Plug-in แบบ HDMI in เท่านั้นนะ จะไม่สามารถสะท้อนจอหรือว่า Mirrorcast หน้าจอได้นะครับ
ใดๆได้ไม่ได้เลยนะ ตัวนี้จะไม่รองรับการ Wi-Fi นะครับ ส่วนตัว XGODY Gimbal เอ็ม วัน ตัวนี้นะครับ ก็จะรองรับการ Mirrorcast นะครับ ด้วย Wi-Fi นะครับ แล้วก็ด้วยสาย ยู เอส บี แบบ Data นะ ก็คือเสียบที่ท้ายของมือถือ แล้วก็สามารถที่จะเอามาทำเป็น Mirrorcast นะครับ ก็คือสะท้อนหน้าจอแบบ เอ็ม เอส แอล ได้เลยนะ ก็คืออยู่ที่ไหนนะครับ ที่เรามือถือเรามี Data ได้ แล้วก็สามารถเสียบสะท้อนหน้าจอได้เลยนะ ก็สามารถเปิดพวก YouTube YouTube ได้นะครับ ผ่านมือถือเรานะ ตัวมันจะใช้ได้แค่ Mirrorcast เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องใช้วิธีการ plug in เอานะ ประมาณนี้นะ คลิปนี้นะครับ สั้นๆผมยาวๆแบบ ให้ดูแค่เท่านี้พอนะ รายละเอียดใดๆเดี๋ยวค่อยมาถามกันแล้วกันนะครับ อันนี้ให้ดูความละเอียดของตัวโปรเจคเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งคู่เลย ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ อาจจะมีแค่โทนนะครับที่ต่างกัน เท่านั้นเองนะ แต่ถ้าผมดูเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันมากเลยนะ เผลอๆผมอาจจะชอบนะครับ ความ contrast ของตัว Yersida P ทู มากกว่านะ มันดูตัดคมกว่านะครับ คมชัดมันแน่นกว่านะครับ แต่ว่าตัว XGODY Gimbal เอ็ม วัน จะได้ภาพที่นุ่มนวลกว่านะ จะไม่ค่อนข้างแข็งนะ จะ contrast บางกว่าหน่อยนะครับ นะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ว่าไม่คมชัดนะ คือภาพมันจะไม่คมบาดตานะ มันจะออกนุ่มนวลหน่อยนะครับ ส่วนตัว Yersida P ทู จะออกแนวคมๆนะครับ ตัดขอบหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ อยู่ที่คนชอบนะ ของแบบนี้ต้อง ลองดูนะครับ แล้วก็ศึกษาเอานะ นะให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูตามนี้เลย โอเค มีเพียงเท่านี้นะ คลิปนี้ นะครับ นะตัดไปเลยดื้อๆแล้วกันนะ
อะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับ